สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ เชื่อฆาตกรรมไม่ได้ตกท้ายเรือ อัจฉริยะงัดหลักฐานชิ้นใหม่คดีแตงโม มั่นใจนี่แหละเป็นการฆาตกรรม เมื่อเวลา สิบสี่นาฬิกาที่โรงแรมอันนานาวาปาเกต นายอัจฉริยะ เรืองรัตนพงศ์ จัดแถลงข่าว กรณีเปิดหลักฐานแตงโมไม่ได้ตกท้ายเรือ และข้อพิสูจน์ว่าตำรวจมีความผิดฐานปฏิบัติหน้าที่ไม่ชอบมาตรา หนึ่งห้าเจ็ด ว่า ขณะนี้ตำรวจยังไม่สามารถตอบเรื่องบาดแผลข้างขวา ซึ่งเคยออกมาระบุว่าไม่ใช่สาเหตุการเสียชีวิตได้ โดยพันเอกนพ ธวัชชัย กาญจนรินทร์ อดีตศัลยแพทย์โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าได้วิเคราะห์สรุปไว้ว่า เกิดจากของที่มีคมมากหรือถ้าเกิดในแม่น้ำเจ้าพระยาจะพุ่งกระจายหยุดยาก ชมรมเห็นด้วยกับบทความนี้ว่า แผลด้านขวาด้านใน ไม่สามารถเกิดจากใบพัดหรือฟินเรือได้ นายอัจฉริยะกล่าวว่ามีกระบวนการสร้างหลักฐานเป็นเท็จ มีเจ้าหน้าที่รัฐขายข้อสอบให้กระบวนการเหล่านี้ เพื่อทำหลักฐานใหม่ให้สอดรับกับคนบนเรือ และมั่นใจว่าแซนเป็นคนให้การเท็จ ทั้งนี้นายอัจฉริยะได้เปิดคลิปหลักฐานระหว่างเรือกำลังเติมน้ำมัน ซึ่งแตงโมและกระติกกำลังหวีผมบนเรือ พร้อมกับระบุว่าการหวีผมต้องมีรากผม หรือไม่มีรากผมบนเรือ จากนั้นได้เปิดไทม์ไลน์ในการเก็บหลักฐานของเจ้าหน้าที่พบว่า การเก็บหลักฐานครั้งแรกวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ไม่เจอเส้นผม ครั้งที่สอง เก็บหลักฐานวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ไม่พบเส้นผม และหารอยเลือด จากนั้นวันที่ หนึ่ง มีนาคมพนักงานพิสูจน์หลักฐาน เข้ามาเก็บหลักฐานตามที่พนักงานสอบสวนสั่ง พบเส้นผมจำนวนหนึ่ง โดยพบเส้นผมหนึ่งเส้นที่ท้ายเรือ บริเวณกาบเรือส่วนใต้น้ำ เป็นที่น่าสังเกตว่าทำไมเส้นผมทุกเส้นที่พบอยู่ท้ายเรือ และทำไมจึงไม่พบในการเก็บเส้นผมครั้งแรก ทั้งที่เจ้าหน้าที่จำนวนมาก คิดว่าเป็นไปได้หรือไม่ ผมมีหลักฐานยืนยันว่าแตงโมตกหัวเรือ มีหลักฐานนิติวิทยาศาสตร์อีกสองชิ้นว่า แซนนั่งอยู่ตำแหน่งไหนของเรือกันแน่ และมีกล้องวงจรปิดที่แซนนั่งอยู่ท้ายเรือ ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบสองนาที สิบสี่วินาที แต่จริงๆนั่งอยู่ท้ายเรือ ยี่สิบสองนาฬิกาหกนาทีตามที่ปรากฏภาพในโหนกระแส ซึ่งเหตุการณ์ครั้งนี้ตำรวจเอาแซนมาเป็นตัวตั้งในการทำคดี โดยพบว่ามีภาพวงจรปิดเวลาเดียวกับตำรวจ ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบสองนาทีสิบนาที แตงโมมานั่งท้ายเรือยองๆ แต่ไม่ได้ตกเรือ โดยเดินกลับเข้าไปในเรือ โดยพี่ชายแตงโมดายศได้เห็นและเข้าใจแล้ว นายอัจฉริยะกล่าว ทั้งนี้นายอัจฉริยะได้เปิดคลิป ซึ่งเคยมีการเปิดเผยไปแล้วก่อนหน้านี้ เป็นบริเวณกฟผ.
โดยอธิบายว่าบริเวณท้ายเรือมีเงาขยับตามท้ายเรือไปเรื่อยๆ จากนั้นเงาหายไปจากบริเวณท้ายเรือ ซึ่งมีความแตกต่างกันเมื่อมีอะไรตกน้ำตามคำให้การ ต้องตกลงไปด้านซ้าย แต่เงามีลักษณะหายเข้าไปในเรือ ทำให้พบได้ว่าไม่เป็นไปตามที่แซนพูดว่าแตงโมตกเรือ และยังพบว่ามีไฟในเรือหนึ่งดวง หากมีคนเดินผ่านไฟจะหายไป ซึ่งก็พบว่าดวงไฟหายไปสอดคล้องกับจังหวะที่แตงโมเดินเข้าไปในเรือ พรุ่งนี้จะเดินทางไปแจ้งดำเนินคดีกับเจ้าหน้าที่สอบสวนกองบัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งทั้งหมด ที่ปล่อยให้มีการสร้างหลักฐานอันเป็นเท็จสอดคล้องกับคำให้การคนบนเรือ และในวันที่ ยี่สิบหก เมษายนจะมีการแถลงและเปิดหลักฐานในวันเดียวกับที่มีการแถลงปิดคดี เพื่อให้รู้ว่าการที่แตงโมตกหัวเรือใครเป็นคนทำ มีแพทย์ชื่อดังของไทยยืนยันได้ว่าบาดแผลที่ตกที่หัวเรือ และมีหลักฐาน ดี เอ็น เอ ว่าแตงโมอยู่หัวเรือตลอด ส่วนแซนอยู่ตรงไหนของเรือ ซึ่งพบว่าแซนมานั่งหลังคนขับเรือเพราะเจ็บตา แสดงว่าแซนโกหกมาตลอด สิ่งที่ทำเพื่อความยุติธรรมของแตงโม ไม่ใช่ว่าจะต้องเป็นดาราที่เสียชีวิตเพราะไปปัสสาวะท้ายเรือ นายอัจฉริยะกล่าวนายอัจฉริยะกล่าวว่ามั่นใจว่าคดีดังกล่าวเป็นการฆาตกรรมที่เกิดจากความเมาและมีอารมณ์ทางเพศ ไม่ใช่อุบัติเหตุ ซึ่งสอดคล้องกับกล้องวงจรปิดในเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาที มีผู้ชายคนหนึ่งที่ตัวเองนั้นไม่ได้มีฐานะรวยแต่ภรรยารวย ได้เดินไปซ้อนทางข้างหลังของแตงโม ซึ่งช่วงเวลานั้นเป็นช่วงเวลาที่แตงโมตกเรือ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากที่นี่ ดอท คอม ค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ